กลับมานะครับกับ True Innovation Award นะครับ The New Era นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมาถึงรอบที่ สอง แล้วนะครับกับรอบ Direct Sale นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเราจะเปิดโอกาสให้เจ้าของนวัตกรรมนะครับที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับสามารถนำเสนอนะครับความพิเศษนะครับหรือว่าให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับให้กับทางคณะกรรมการของเรานะครับ
กติกาในรอบ Direct Sale เจ้าของนวัตกรรมที่ผ่านเข้ารอบ จะต้องทำการนำเสนอผลงานต่อหน้าคณะกรรมการภายในเวลา ห้า นาที โดยคณะกรรมการจะยังไม่มีสิทธิ์ซักถามใดๆทั้งสิ้น หลังจากนำเสนอผลงานครบทุกทีมแล้ว คณะกรรมการจะทำการคัดเลือก สอง นวัตกรรมที่ดีที่สุด ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที
ในรอบนี้นะครับเรามีกรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาร่วมตัดสินกันด้วยนะครับรับรองว่าพิเศษแน่นอนครับขอต้อนรับนะครับคุณวัชรากรศรีมาสงเคราะห์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สวัสดีครับ แหมเอาละครับตอนนี้เราจะมาอยู่ใกล้ชิดกันนะครับกับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ Direct Sale นะครับจากสาย A นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมจำกันได้นะครับการ present ของเขาในรอบ At First Sight เนี่ยนะครับทำเอาคณะกรรมการของเราเนี่ยนะครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจตื่นหูมากเลยนะฮะกับเจ้าของนวัตกรรม Kuu Ne นะครับหอมใหญ่ปรุงรสนั่นเองครับอ้าวเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับ ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวนะครับกับคณะกรรมการของเรานะครับรวมถึงคุณผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านด้วยแล้วกันครับ
ครับผม Komcharn Ektechavut นะครับบริษัทปกธนพัฒน์จำกัด
เอาละครับมีเวลาห้านาทีนะครับในการนำเสนอนะครับยังไงขอให้ใช้อย่างคุ้มค่าแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับห้านาทีเชิญครับ
ครับขอสไลด์แรกเลยครับ ครับก็เกี่ยวกับ Kuu Ne ของเราเนี่ยมันก็เป็นที่มาของจากเริ่มต้นนะครับในแง่คิดว่าจะทำอย่างไรจากเดิมเนี่ยหอมหัวใหญ่มีปัญหาในเรื่องของเกษตรกรนะครับในเรื่องของการผลิตตามฤดูกาลแล้วก็มีในเรื่องของราคาขึ้นลงตามฤดูกาลมันก็เลยเป็นผลให้เกษตรกรเนี่ยมีปัญหาบางครั้งเนี่ยราคามันตกต่ำทางมอเกษตรเองก็ได้ร่วมกันนะครับทำการวิจัยว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วยตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของการคิดค้นว่าจะเอาหอมหัวใหญ่ไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำอยู่หลายรูปแบบจนสุดท้ายมาคลิกที่เป็นเครื่องปรุงรส การทำเนี่ยง่ายมากนะครับในการเครื่องปรุงรสของเรานะครับเหมือนกับเครื่องปรุงรสในท้องตลาดฮะแต่ท่านเนี่ยต้องเข้าใจว่าท้องตลาดเนี่ยเครื่องปรุงรสเนี่ยนะครับที่เราเราใช้กันอยู่เนี่ย เราเข้าใจว่าเออรสชาติตรงนั้นเนี่ยมันผ่านการแต่งกลิ่นสีรสในการเติมเคมีลงไป เพื่อที่จะให้ต่อมรับรสหรือลิ้นของเราเนี่ยถูกตามรสชาติที่เราต้องการ แต่หารู้ไหมว่าข้างในนั้นน่ะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเคมี ตรงนั้นก็คือว่าคุณไปซื้อผักปลอดสารในท้องตลาดเสร็จแล้วคุณก็ล้างซะสะอาดเลย สุดท้ายคุณก็มาเติมสารเคมีลงไป มันก็คงไม่ดีกับสุขภาพแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าคุณทำไข่เจียว หนึ่งช้อนชาของ Kuu Ne ละลายน้ำนิดหนึ่ง ไข่สามฟองตีทอดกินได้เลย ไม่ต้องใส่อย่างอื่น นะครับ ที่สำคัญคือมัน two in one ที่เราทำแพ็กเกจตัวนี้ออกมา แล้วทำตัวใหม่นี้ออกมา low sodium ตัวนี้สามารถใช้ชงดื่มเพื่อ บำรุงสุขภาพได้ด้วยนะครับ มันคือธรรมชาติ อันนี้เนี่ยเป็นงานอนุอนุสิทธิบัตรนะครับ แล้วก็เราเราได้รางวัลชนะเลิศผ่านมานะครับ เอ่อเครื่องปรุงของเราเนี่ยนะครับมีคุณค่าอย่างไรนะครับ ก็คือมันป้องกันความเสี่ยงต่อโรคนะครับ นี่คือข้อมูลเปรียบเทียบว่าในท้องตลาดเป็นอย่างไรนะครับ ของเราโซเดียมต่ำกว่า
เอาละครับ
เจ็ดร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หมดเวลาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม โอ้โห นะฮะ เอาขอเสียงปรบมือก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะต้องการเวลาเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไป ห้า นาทีนะครับในการนำเสนอข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนะครับ เอาละครับ และนี่นะฮะก็คือเจ้าของนวัตกรรมนะครับ Kuu Ne ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า โอ้โห เอาละครับ หลังจากผ่านมา สอง รอบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ at first sight นะครับ แล้วก็ direct sale นะครับ ตอนนี้เนี่ยจาก สี่ นวัตกรรมนะครับ เราคัดเลือกเหลือเพียงแค่ สอง นวัตกรรมเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้าไปลุ้นกันต่อนะครับ ในรอบต่อไปนั่นเองนะครับ บอกได้เลยครับว่าเข้มข้นแบบสุดๆเลยนะครับ และคณะกรรมการของเราเนี่ย บอกได้เลยว่า โอ้โห กว่าจะตัดสินกันออกมาได้เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างหนักใจกันพอสมควรเลยนะครับตอนนี้มาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับว่า สอง นวัตกรรมนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ได้แก่นวัตกรรมใดบ้างนะครับ Kuu Ne หอมใหญ่ปรุงรสครับ โอ้โห ยินดีด้วยครับเชิญครับ โอ้โห ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สอง นวัตกรรมนะครับตัวแทนจากสาย A นั่นเองนะครับแต่ว่าแหมดีใจด้วยในขั้นแรกแต่ว่าต้องไปลุ้นกันต่อในรอบต่อไปด้วยนะครับตอนนี้อยากจะถามทางคณะกรรมการหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับกับ สอง ตัวแทนจากสาย A นะครับผมขอเริ่มจากดรยุก่อนแล้วกันครับนะฮะเป็นยังไงครับ
ครับก็อยากจะชื่นชมทั้งสองท่านเลยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของนวัตกรคือ
ครับผม
มีการเอาเทคโนโลยีที่ที่ไม่ใช่แค่คิดเองอยู่คนเดียว
ครับผม
แต่มีการเอาไปหาหลักฐานอ้างอิงนะครับ มีการใช้งานวิจัยเข้ามาช่วย
ครับผม
และที่สำคัญคือถ้าสังเกตสองท่านในการ present เนี่ยจะเอ่อบอกได้เลยว่ากลุ่มผู้ที่ใช้นี่คือใคร
ครับผม
วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนการตลาดคือมองครบเลยก็
ครับผม
ชื่นชมทั้งสองท่านนะครับครับผม
ครับผมนะฮะน่าลุ้นครับ แล้วก็ในรอบต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีความดุเดือดมากยิ่งขึ้น เข้มข้นมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคณะกรรมการของเราทั้ง ห้า ท่านนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Go Bananas!